สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับใครก็ตามนะครับที่ใช้ยาหยอดตานะครับต้องรู้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ผิดไปนะครับหรือว่ามีวิธีการหยอดที่ผิดเนี่ยสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยเขาเรียกว่าฤทธิ์ยาอาจจะแบบหายไปเลยก็ได้ไม่ได้ผลเลยก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมีอันตรายต่อดวงตาก็ได้นะครับเพราะนั้นจำเป็นจริงๆนะครับข้อแรกครับตัวยาหยอดตาเนี่ยนะครับเรานะครับหยดเพียงแค่1หยดพอนะครับต่อข้างนะครับเพราะว่าเขาคำนวณออกมาดีแล้วการหยดหลายหยดไม่มีประโยชน์อะไรอันดับที่2นะครับหลังจากหยอดตาเข้าไปแล้วนะครับไม่ทำอย่างนี้นะครับกระพริบรัวๆอย่างนี้ไม่เอานะครับให้หลับตาค้างไว้นะครับให้หลับตาค้างไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีโอเคนะยามันถึงจะออกฤทธิ์ได้ดีนะครับและอันดับที่3อันดับสุดท้ายนะครับถ้าเราต้องหยอดตาด้วยยา2ชนิดนะครับต้องเว้นระยะห่างเพื่อให้ยาออกฤทธิ์นะครับสักประมาณ 5-10 นาทีนั่นเองครับลองเอาไปใช้กันดูครับ